สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับค่ำคืนของวันที่ 13 นะครับกันยายน 2566 นะครับผมสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆมาแค่สายรูดในรอบเดียวเองนะครับต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้มาแค่ในรอบ นะครับมาแค่ในรอบเดี๋ยวนะครับผมขอขยาย โทรศัพท์นิดหนึ่ง นี่เลยนะครับมาแค่ในรอบสามัคคีนะครับสามัคคี VIP เนาะก็คือ มารูด6นะครับพี่ๆส่วนแนวทางอื่นนั้น ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อคืนนี้7เดินดีมากเลยนะครับพี่ๆดู เนาะสามัคคีก็ออก57นะครับลาวสามัคคี VIP ออก7 79กับ67นะครับ แล้วก็ลาว แนวทางออกคล้ายๆกันเลยนะครับพี่ตัวเด่นเนี่ย นะครับของเรามาแค่สายรูดในรอบลาวสามัคคี VIP นะครับเมื่อคืนนี้ผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ สำหรับลาวรอบดึกเนาะ ส่วนแนวทางของนะครับค่ำคืนนี้นะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางนะครับก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ สำหรับแนวทางของเรานะครับลาวสามัคคีเนาะท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมก็ท่านใดสนใจเนาะไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับบ้านน้ำตะทองเนาะนะครับเป็นบ้านแอดมินบ่าวหลองเองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับ 0822091054 นะครับเป็น ID Line ของบ่าวหลองเองนะครับเข้ามาทักทายสอบถามบ่าวหลองได้นะครับผม ก็ของเรานะครับพี่ๆในแนวทางของวันนี้นะครับ ในรอบแรกของผมให้ไปที่เลข 9 กับเลข 5 นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข 5 นะครับผม 50 53 59 90 93 97 นะครับผม3ตัวให้ไปที่ 953 นะครับ ตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นผมให้ไปที่ 53 90 59 นะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ ผมให้ไปที่ 8 กับ 4 นะครับผมสายรูดให้ไปที่เลข 4 นะครับ 86 87 89 46 47 49 นะครับเม็ดเดียว 8 4 7 นะครับผม นี่เลยนะครับ ส่วนลาว VIP นะครับผมได้ตัวเด่นเหมือนกันก็คือ 4 แล้วก็ 8 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับผมให้ไปที่ 8 นะครับสำหรับลาว VIP 45 47 49 85 87 89 นะครับผมเม็ดเดียวผมให้ไปที่ 8 4 5 นะครับ ก็แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางลาวรอบดึกนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับค่ำคืนนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะด้วยนะครับผมก็ขอโทษที่ลงแนวทางช้านะครับพี่เพราะว่าอย่างที่บอกผมทำงานควบคู่ไปด้วยเนาะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาลงแนวทางตรงที่พี่ๆสมาชิกต้องการนะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ